สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube สายบรรทุกซิ่งทั้งหลาย วันนี้ผมก็ได้รับมอบภารกิจใหม่ เป็นงาน ลูกค้าเจ้าใหม่นะยังไม่เคยวิ่งเลย นอนอยู่เขาก็โทรไปตาม ตอนนี้ก็อยู่ที่บริษัทตัวเองครับ อยู่ระหว่างรอรถอีกคันหนึ่งเอาพาเลทมาให้ มาถ่ายฝากผมไปส่งคืน อันนี้ก็ตัวอย่าง ชีวิตคนขับรถ ว่างก็ต้องล้างต้องเช็ด อันนี้ก็ที่คลังบริษัทของผมเองไงนะ ที่ผมทำงานอยู่ทุกวันนี้ เดี๋ยวนี้จะพาไปชมหน้างานใหม่ ยังไม่รู้นะว่าจะเป็นยังไงผมก็ยังไม่เคยเข้าไปเหมือนกันนะ ลูกค้าเจ้าใหม่ น่าจะติดต่อกันมานานแล้วแหละแต่เขาเพิ่งจะจองรถมาวันนี้นะ เดี๋ยวไปชมกันครับ นี่ก็ลักษณะงานที่ผมวิ่งก็ประมาณนี้เป็นทั้งแหลกและพาเลท นี่โฟล์คลิฟต์ก็กำลังตักลงอยู่ครับ อันนี้งานเข้ามาฝากที่คลัง พารถยนต์ก็ประมาณนี้แหละครับใครเคยวิ่งก็น่าจะคุ้นเคยกันดี งานมันสบายนะงานตักมันไม่ได้ยกมันก็ไม่ได้เหนื่อยอะไรมากแค่ขับอย่างเดียว ตอนนี้ผมก็ยังรอรถอีกคันอยู่รอพาเลทมาถ่ายผม จะไปวิ่งงาน พารถยนต์ พารถยนต์ซิ่งวิ่งในนิคม แต่หน้างานใหม่ไม่รู้จะถ่ายได้ป่ะเพราะว่าลูกค้าเจ้าใหม่ครับไม่รู้เขาให้ถ่ายหรือเปล่า มันก็ตักงานเข้าไปแล้วครับ ตักงานเข้าคลัง บางทีผมก็วิ่งงานในคลังตัวเองเหมือนกันนะแล้วแต่ บางวันบาง ลูกค้า ต้นเว้ย ดังแล้วต้น ไปครับพี่น้องไม่รอแล้วรอไม่ได้เวลามันบีบ รอรถอีกคันหนึ่ง ยังไม่มาเลยน่าจะติดคิวอ่ะ รถน่าจะเยอะที่คลังนั้นอ่ะคลังลูกค้า แล้วผมก็ต้องขึ้นงานบ่ายสามโมง ตอนนี้มันก็บ่ายโมงแล้ว เหยียบหัวใต้แหกเลยครับ ไป let's go นี่ก็เป็นเส้นทางที่เราจะไปขึ้นงานนะ แต่ผมว่าเส้นบางบ่อบางเส้นบางนาตราดน้ำมันท่วมแน่รถน่าจะติดผมจะไม่ใช่เส้นทางนั้น จะใช้เส้นทางสุขุมวิทสายเก่าหรือเส้นคลองด่าน ทางมันทำอยู่แต่ว่ามันรถมันก็ไม่ค่อยติดหรอกติดเป็นบางช่วงเส้นคลองด่าน แต่เส้นบางนาตราดผมดูแล้วว่าน้ำมันน่าจะท่วมแน่เลย เหมือนอย่างวันนั้นผมไปติดอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งอ่ะชั่วโมงกว่า ถึง ลูกค้าบ่ายสองโมง ดียังเป็นรอบงานบ่ายสองถ้าเป็นรอบบ่ายสามแล้ว เอ้ยถ้าเป็นรอบบ่ายโมงนะ งานเข้าแล้วครับ ฝนมันก็เริ่มมากันนะไม่รู้ว่าเป็นพายุหรือมันเป็นอะไรหน้านี้ ชมวิวข้างทางไปเรื่อยๆครับพี่น้อง